สวัสดีค่ะ มุกชัชยาค่ะ คุณผู้ชมคะบอกเลยว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่อง Talk of the Town นะคะ ในหน้าข่าวออนไลน์วันนี้ก็ว่าได้ โอ้โห เต็มหน้าฟีดเลยค่ะ วันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ วันนี้นะคะเป็นเรื่องราวสำหรับความรักของหนุ่มเวียร์ศุกลวัฒน์กับสาวผมสั้นคนหนึ่งค่ะ ในวันนี้นะคะทางไทยนิวเนี่ยจะพาไปสรุปแล้วก็ไล่เรียงว่าเรื่องราวดังกล่าวนั้นเนี่ยมีที่มายังไงที่ไปยังไง โดยไปเริ่มกันที่คุณเวียร์ศุกลวัฒน์ค่ะ หลังจากที่ประกาศบอกว่าลดสถานะกับนางเอกสาวอย่างเบลล่าราณีไปเมื่อประมาณปลายปีที่ผ่านมานะคะ โดยทั้งสองเนี่ยบอกตรงกันค่ะว่าเป็นการคุยกันและลดสถานะเหลือเพียงพี่น้องที่ดีต่อกันเท่านั้นนะคะจากการสัมภาษณ์ครั้งก่อนของคุณเวียร์คุณผู้ชมก็ได้มีการพูดเหมือนแย้มๆเปรยๆไว้เหมือนกันนะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีคนคุยกำลังดูๆกันอยู่แต่เป็นคนนอกวงการค่ะซึ่งทั้งหมดเจ้าตัวบอกว่าขอเก็บเรื่องนี้เนี่ยเป็นความลับส่วนตัวเป็นเรื่องส่วนตัวนะก็เรียกว่าการสัมภาษณ์ในครั้งนั้นเนี่ยทำเอาหลายคนฮือฮาไม่น้อยเด้อหลายคนก็อยากรู้นะคะก่อนที่เมื่อวานที่ผ่านมาค่ะเพจดังจอเมาส์อย่างเจ๊มอยร้อยแปดนะคะก็ได้ออกมาเปิดประเด็นเอาไว้ค่ะว่าวันนี้อยู่ๆน้ำตาก็ไหลหลัวไปภูเก็ตกับใครผู้หญิงผมสั้นคนนั้นคือใครอ๋อนึกออกแล้วคนที่หลัวบอกว่ากำลังคุยๆอยู่นี่เองสินะหลัว move on ไวไม่ผิดแต่ตัวเองที่ยังทำใจไม่ได้อืมคนนี้คือคนเดียวกับที่หลัวเนี่ยพาไปดูที่ดูทางตอนที่เลิกกับนางเอกใหม่ๆใช่โอเคสวยอยู่หนูยอมให้ก็ได้ แฮชแท็กรำพึงรำพันเพราะพิษไฟเซอร์ซึ่งงานนี้ค่ะหลังจากมีการแชร์โพสต์ออกไปใช่ไหมคะทำเอาบรรดาขาเมาส์แล้วก็ชาวเน็ตต่างๆค่ะเข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นเลยนะคะเพราะว่าหลายๆคนชี้เป้าไปทางเดียวกันบอกว่าชัวร์ชัวร์แน่นอนน่าจะเป็นพระเอกวอแหวนอย่างเช่นบางคนบอกนะคะว่าพี่วอนี่เองเพื่อนเนี่ยเห็นตำตาเลยมันว่าช้ำใจมากบางคนก็บอกนะคะนึกถึงอยู่คนเดียวแหละเวียหลัวในฝันวอแหวนนะรู้แล้วแต่อยากเห็นหน้าแฟนใหม่เขามากกว่าบางคนก็บอกนะคะบอกว่าหนุ่มขอนแก่นใช่ไหมนะเราสอบผ่านใช่ไหมคะหัวหน้าห้องเฮียวอพี่วอแฟนเก่าบนล่างคิดว่าสอบผ่านนะคะรอบนี้เฮียวอแน่ๆผมสั้นใส่หมวกแก๊ปทีนี้ค่ะต้องบอกก่อนว่าบรรดาคำใบ้ของชาวเน็ตนั้นเนี่ยก็เหมือนว่าจะถูกต้องแล้วก็สอบผ่านกันเป็นแถวนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็น่าจะใช่ค่ะทีนี้สถานะเนี่ยจะใช่แฟนแล้วก็เป็นคนสนิทกันหรืออะไรยังไงก็แล้วแต่เนี่ยหรือยังไงก็อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะแต่เขาบอกกันว่า คาดว่าน่าจะใช่ ซึ่งหนุ่มเวียร์เนี่ย move on ไวมาก อย่างที่สื่อลือนั่นจริงหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะ ในวันนี้เนี่ยก็มีเฉลยออกมาแล้วว่าหนุ่มเวียร์เนี่ยนั่งร่วมโต๊ะกินข้าวกับสาวคนหนึ่ง พร้อมกับบวกความสงสัยเข้าไปอีกค่ะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า พี่เวียร์เนี่ยจะเปิดตัวแล้วใช่ไหมอะไรประมาณนี้นะคะ อีกทั้งก็เรียกได้ว่ายังมีชาวเน็ตบางคนค่ะ ได้แคปที่มาของภาพดังกล่าว พร้อมกับมีเฉลยไว้ในภาพว่าหนุ่มเวียร์และนักแสดงหนุ่มนัทอติรุธรวมถึงทีมงาน ออกมาทานก๋วยเตี๋ยวที่ร้านถึงสองวัน พร้อมกับเผยต่อนะคะ บอกว่าได้มาเที่ยวพักผ่อนและเก็บถ่ายเก็บภาพถ่ายบรรยากาศทำรายการสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจของอำเภอบ้านนาสาร ซึ่งงานนี้ค่ะหลายคนก็ยังคงจับตามองถึงเรื่องราวสาวใหม่ของคุณเวียร์อยู่นะคะ ก่อนที่ในวันเดียวกันค่ะ เรื่องราวนี้นะคะ มันก็จะยิ่งชัดเจนขึ้นเรื่อยๆคือทางช่องแปดนั่นก็คือพิธีกรอย่างคุณแอนนาและคุณปออันนบค่ะ ได้มีการออกมาเผยภาพที่คนเนี่ยส่งมาเป็นภาพของหนุ่มเวียร์แล้วก็สาวผมสั้นคนหนึ่งนะคะ เดินด้วยกันอยู่ที่สนามบินภูเก็ต ซึ่งแอนนาบอกว่ามันคล้ายกับคนที่ไปดูที่ด้วยคราวก่อนด้วย ถ้าดูจากลักษณะแล้วก็ตัวเล็กประมาณนี้ผมสั้นแบบนี้นะคะ คล้ายๆกับผู้หญิงที่เป็นสาวนอกวงการเลย เหมือนว่ากำลังคุยๆกันอยู่ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเขา move on ไปแล้วจะมีใครอะแล้วยังไงอะมันก็ไม่มีใครผิดนะซึ่งสาวแอนนาพูดต่อนะคะว่าฉันรู้แล้วแหละ กระเป๋าใบนี้ที่ฉันใฝ่ฝัน มันเห็นอะไรไหนรู้เปล่า keyword คือกระเป๋าใบที่ฉันใฝ่ฝัน มีคนเคยลงเอาไว้แล้ว ซึ่ง ทางด้านของหนุ่มปออันนบนะคะ ก็เข้าไปดูใน ไอ จี ว่าแอนนาบอกว่าต้องไปขยายดูไปซูมแว่นดูว่ากระเป๋ารุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นไหนนะคะ ต้องไปถามต่อว่าใครซื้อไปบ้าง โดยหนุ่มปอก็ได้ตอบเช่นเดียวกันค่ะว่ากระเป๋ามีเป็นร้อย ใครจะ confirm ได้ยังไงแอนนาบอกว่ามีเป็นร้อยใบมันใช่ค่ะ มันก็จริง แต่ตอนนั้นเนี่ยเขาเคยรูปกับเขาเหมือนจะเคยลงรูปกระเป๋าใบนี้นะ ตอนนี้คิดอยู่สองคนทั้งสองคนนี้เนี่ยอยู่ในกระแสหมดเลย แต่จะเป็นใครยังไงต้องขอแสดงความยินดีกับพี่เวียร์ด้วย ปอก็บอกนะคะว่าตอนนี้เนี่ยทีมงานรู้แล้ว แต่ว่ารอการ confirm ให้ชัวร์อีกทีก่อนที่จะนำเสนอข่าวนั่นเองค่ะ โดยหลังจากที่ข่าวคราวที่เกิดขึ้นนั้นนะคะ ได้ทราบเรื่องราวที่ถูกเผยแพร่ออกไปเนี่ยทาง TNews ออนไลน์ค่ะ ก็ได้ไปตรวจสอบ Instagram ส่วนตัวนั่นก็คือ แอทเวียหนึ่งเก้า ของหนุ่มเวียนะคะ พบว่าเจ้าตัวเนี่ยห่างหายจากการโพสต์แล้วก็อัปเดตโซเชียลเนี่ยไม่หายไปนานมากประมาณร่วมสัปดาห์แล้วนะคะ แต่หากเข้าไปส่องโพสต์ล่างๆเนี่ยก็จะมีผู้แท็กพระเอกหนุ่มจากกองละครกรงน้ำผึ้ง ซึ่งตอนนี้เรียกได้ว่ากำลังเร่งถ่ายทำในคิวสุดท้ายนะคะ อยู่ในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตแล้วก็พังงานั่นเองค่ะและแน่นอนค่ะว่าเรื่องราวนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องแปลกนะคะ หากหนุ่มเวียจะใช้เวลาที่มันเว้นว่าง จากการถ่ายละครเอ่ยพักผ่อนออกกำลังกายไปเที่ยวเอ่ยเนี่ยก็จะมีการเก็บภาพถ่ายรวมถึงรายการท่องเที่ยวของตัวเองบ้างนะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่าสาวสวยผมสั้นคนนั้นเนี่ยแท้จริงแล้วเป็นเพียงหนึ่งในทีมงาน หรือว่าเป็นความรักครั้งใหม่กันแน่ หลายๆคนก็คงจะต้องรอลุ้นเอานะคะ แล้วก็รอยืนยันจากปากของพระเอกคนดังกล่าวด้วยค่ะและนี่ก็คือข่าวไวไทยนิว แล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม